Toyota corolla altis หนึ่งจุด หก จี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมือแรกสภาพดีสุดๆเลยค่ะ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า airbag พวงมาลัย multifunction push start เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ส่ง แปดพัน บาท คนซื้อรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพดีมากๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากนะคะ คันนี้เย็นทั่วถึงเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคันดูดีมากๆเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะ นั่งสบายและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ รถพร้อมใช้เลยนะคะ มาทดลองขับก่อนตัดสินใจดูได้ค่ะ สภาพดีจริงๆ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี แอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ